สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างตูอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมา บอกวิธีนะครับ การใส่สปริงคลัตช์แต่งนะครับรถทุกรุ่นนะครับรถเกียร์ทุกรุ่นนะครับ ที่มีสปริงคลัตช์แต่งขายนะครับผม นะครับ และข้อควรระวังนะครับ หรือจะเป็นรถเดิมก็แล้วแต่นะครับ ก็มีข้อควรระวังนะครับที่ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกกันว่า ข้อควรระวังมันอยู่ตรงไหนนะครับ และ วิธีการประกอบชุดคลัตช์นะครับ ผมเวลาเราใส่ผ้าคลัตช์แต่งไปแล้ว เราต้องใส่ยังไงนะครับ อันนี้เป็นไม่ว่าจะเป็น 110i ดีมซุปครับที่แปลงใส่คลัตช์125หรือจะเป็น 125 โดยตรง หรือจะเป็นโซนิกเวฟ100ก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเวลาเรารื้อออกมาหมดแล้วนะครับ สมมติผมรื้อหมดแล้ว รื้อหมดแล้ว บางคนนะครับจะไม่รู้เลยว่า ตกลงแล้วอันไหนนะครับ อยู่ต้องอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้คือของแต่งหมดนะครับ จะเป็นของเดิมก็เหมือนกันนะครับ ในลักษณะเดียวกันนะครับ วิธีนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เรานะครับ หงายนะครับ ด้านนี้แล้วแต่ถนัดนะครับ ผมใส่อันนี้ไปนะครับ ใส่ผ้าคลัตช์ที่เป็น จะเป็นของเดิมหรือของแต่งก็แล้วแต่นะครับ ใส่ไปก่อนหนึ่ง ใส่แผ่นซับนะครับ แผ่นซับแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นคลัตช์เนี่ยแผ่นเหล็กคลัตช์นะครับ ผมใส่ไปตามไปนะครับ ใส่ให้ตรงร่องนะครับ ตามร่องไป แล้วก็ตัวต่อมาก็เป็นผ้าคลัตช์ ตัวต่อมาก็ เป็น เหล็กนะครับ เหมือนกันนะครับ สลับกันไปนะครับ แล้วก็ใส่สลับกันไปมันนี้นะครับ สลับกันไป นะครับ เมื่อหมดแล้วเราทำยังไงต่อนะครับ เรามาดับตรงนี้นะครับ ให้มันตรงนะครับ ให้เขี้ยวตรงนี้มันตรงกันนะครับ เห็นไหมครับ ให้มันตรงกัน หลังจากนั้นนะครับ เอาดอกไม้คลัตช์ตัวนี้นะครับ ขาคลัตช์ตัวในนะครับ หรือจะเรียกยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมเรียกภาษาช่างบ้านๆนะครับ ถ้วยคลัตช์ตัวในนะครับ ประกอบเข้าไป นี่นะครับ มันจะมีเขี้ยวตรงนี้เห็นไหมครับ มีเขี้ยวตรงนี้และมีเขี้ยวตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้เขี้ยวตรงนี้นะครับ กับเขี้ยวตรงนี้เข้าร่องกันนะครับ อย่าให้มันขี่กันนะครับ สมมติผมใส่ไป นี่เห็นไหมครับ มันขี่กัน ขี่กันแบบนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องยกแล้วก็หมุนไป ให้มันเข้าล็อกกันนะครับ ให้เข้าล็อกกัน นี่ยังไม่เข้าล็อกใช่ไหมครับ หมุนไปอีก นี่เข้าล็อกแล้วเห็นไหมครับ เมื่อเข้าล็อกแล้วมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คว่ำ หงายขึ้นมา แล้วก็ ดึงนะนี่จับไว้แบบนี้นะครับ เอามือจับไว้ แล้วก็ให้มันลงกับให้ตรงเหล็กตรงนี้นะครับ ตรงกับรูตรงนี้นะครับ ดับให้ตรงก่อน แล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไป พยายามอย่าปล่อยมือนะครับ ถ้าปล่อยแล้วเดี๋ยวมันจะหลุด ลงไปหมดเลยนะครับ หลุดแล้วเดี๋ยวก็ต้องมา ดับกันมาอีก เห็นไหมครับ เหลืออันสุดท้ายลงไปแล้ว หลังจากนั้นก็โอเคแล้ว และต่อมานะครับ ข้อดีของสปริงคลัตช์แต่งคืออะไรนะครับ ข้อดีของมันคือทำให้เกียร์ต่อเกียร์นะครับ เข้าเร็วขึ้น เข้าได้เร็วขึ้น ตอบสนองได้เร็วขึ้น นะครับ และส่วนใหญ่นะครับ วัยรุ่น สมัยก่อนนะครับ item แรกๆคือเลยนะครับก่อนจะทำเครื่องยนต์ก็คือสปริงคลัตช์หรือท่อนะครับหรือสเตอร์ประมาณนี้นะครับคือสปริงนี้จะช่วยให้เกียร์ต่อเกียร์สมัยก่อนอะ วัยรุ่นอะหรือสมัยนี้ก็แล้วแต่ชอบยกล้อคนที่ชอบยกล้อจะชอบใส่สปริงคลัตช์แต่งนะครับส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า พอเราลากเกียร์ไปแล้วเรา เข้าเกียร์เนี่ย คลัตช์ตัวนี้จะดีดตัวเร็วทำให้ดีดตัวเร็วทำให้เกียร์เข้าเร็วแล้วก็ทำให้รถกระชากเร็วหรือเราเหยียบหัวเกียร์อยู่เราปล่อยหัวเกียร์ไปนะครับแล้วบิดคันเร่งกระแทกตามเข้าไปนะครับมันจะทำให้รถนี้กระเด้งออกไปนะครับหรืองัดออกไปนะครับในลักษณะนั้น และถ้าคนหลายๆคนนะครับสมมุติเป็น125นะครับหลายๆคนนะครับที่เขาซื้อกันคือจะมี6ตัว แต่อยู่ที่เราไม่จำเป็นต้องใส่6ตัวก็ได้นะครับเราจะใส่แค่3ตัวก็ได้แล้วแต่เรานะครับเพราะว่าถ้าใส่6ตัวรับประกันว่าแข็งแน่นอนนะครับ ไม่มีสปริงแต่งเจ้าไหน นิ่มเท่าของเดิมเป็นไปไม่ได้นะครับมีแต่มันต้องมีทั้งหน่อยแล้วที่ว่าแข็งกว่าเพราะว่าทำให้เกียร์ต่อเกียร์หรือการตอบสนองดีกว่านะครับอันนี้ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับผมแนะนำให้ลูกค้าผมคือใส่3ตัวก็พอ ถ้าเราไม่ได้อะไรมากนะครับผู้หญิงก็ขี่ได้นะครับแล้วก็ใส่ของเดิมของเดิมในจะเป็นในลักษณะนี้นะครับของเดิมจะนิ่มมากเห็นไหมครับ และถ้าเป็นของแต่งนะครับจะแข็งนะครับ แล้วหลายๆคนจะถามอีกว่าแล้วก็ปกเกียร์จะไม่แตกเกียร์จะไม่แตกเหรอ มันไม่เกี่ยวเลยครับมันอยู่ในคนละห้อง กันนะครับห้องเกียร์จะอยู่ในห้องเกียร์นะครับอันนี้อยู่ในห้องฝาคลัตช์แยกกันนะครับผมมันไม่ได้เกี่ยวกันนะครับผมแต่ถ้าแข่งจนเกียร์เข้าไม่ได้หรืออะไรแบบนี้ก็ มีส่วนแต่จริงๆแล้วสปริงมันก็ใช้กันปกตินะครับผมไม่นั้นเขาไม่ผลิตขายกันมาหลายสิบปีแล้วครับผมอันนี้ให้ทุกคนเข้าใจนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ และวิธีการใส่นะครับถ้าเราไม่อยากให้มันแข็งมาก สมมติคุณใช้สปริงของผมใช่ไหมครับเห็นไหมครับความยาวจะไม่เท่ากัน ความยาวไม่เท่ากันเพราะว่า สปริงของผมเนี่ยจะใส่ได้ทั้งเวฟ100โซนิกแล้วก็125นะครับ ถ้าใส่เวฟโซนิกหรือ125ความสูงจะประมาณนี้นะครับ และผมรับประกันว่าไม่มีช่วงยุบจนสปริงนั่งนะครับไม่มีแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราเอามาใส่125เราก็แค่เอาใส่ปากกาจับชิ้นงานนะครับนี่นะครับ ใส่ไปประมาณนี้ เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ดู นะครับใส่เข้าไปสมมติเราใช้แค่3ตัวเราก็ใส่แค่3ตัวนะครับ นี่นะครับใส่ไปแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปหมุนเข้าไปจนสุดนะครับสมมติหมุนเข้าไปจนสุดแล้ว และเราจะพยายามนะครับหมุนเข้าไปเนี่ยพยายามเอามือประคองหรือเอามือปิดไว้นะครับกันสปริงเด้งเข้าหน้าตัวเองนะครับอันนี้ safety ไว้ก่อนนะครับ พอขันเข้าไปจนสุดแล้วเราก็ นับเลยก็ได้นับถึง20ก็ได้1 2 3 4 5หรือเราเอาความรู้สึกเราจนเราคิดว่าโอเคแล้วเราก็เอาออกมานะครับ และเราก็ใส่นะครับสปริงด้านที่แข็งนะครับไม่ว่าจะเป็นของเดิมของแต่งก็แล้วแต่นะครับให้พยายามใส่ด้านที่มีรูน็อตตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมีเกลียวน็อตนะครับมันจะมีเกลียวน็อตอยู่3ตัวนะครับแล้วก็ไม่มีเกลียวอยู่3ตัวนะครับจะเป็นเวฟร้อยที่มี สปริงคลัตช์4ตัวแล้วก็ใส่แค่ของแต่ง2ตัวของเดิม2ตัวก็ได้นะครับหรือจะใส่ทั้ง4ตัวก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ นะครับเราก็ใส่ไปเอาด้านที่แข็งกว่านะครับไว้อยู่ด้านน็อตนะครับแล้วก็เอาของเดิมอีก3ตัวนะครับใส่เข้าไปสมมติอันนี้คือของเดิมนะครับอันนี้ก็ของแต่งเหมือนกัน คือของเดิมผมจะได้อธิบายให้คุณดูว่าของแต่งอ่ะผมใส่6ตัวก็ใส่ได้ไม่มีแตกแน่นอนนะครับ นี่ก็ของแต่งเหมือนกันนะครับนี่ก็แข็งเหมือนกันเห็นไหมครับแข็งเหมือนกัน ดูความหนาของขดลวดก็ดูรู้เลยครับด้วยสายตาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือผมจะใส่ทั้ง6ตัวแต่ในลักษณะนี้คือผมจะเปรียบเทียบว่า3ตัวนี้คือของเดิม คนที่ไม่เข้าใจจะได้เข้าใจนะครับแล้วก็ข้อควรระวังนะครับที่มันแตกนะครับมันจะแตกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มันจะชอบแตกตรงนี้นะครับเวลาเราขันเข้าไปนะครับถ้าเราขันด้านใดด้านหนึ่งเข้าไปนะครับโดยที่มันเอียงอยู่นะครับโอกาสที่ดอกไม้คลัตช์เนี่ยจะแตกอ่ะโอกาส แทบจะ 100% เลยนะครับผม เป็นกันทุกคนนะครับที่เป็นอลูมิเนียมนะครับมันจะแตกเนี่ยจะแตกหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น MX ปาวาน 110i ไฟเลี้ยวบังลมหรือ125คาบูทุกรุ่นนะครับเป็นได้หมดนะครับผม ใส่ไว้นะครับเอาด้านที่สปริงแข็งไว้ด้านน็อตนะครับใส่น็อตเข้าไป ใส่น็อตเข้าไป ใส่น็อตเข้าไป แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับนี่ผมจะใช้เป็นบล็อกไฟฟ้านะครับคือลดเวลาไปเลยแต่คือจริงๆแล้วก็ใช้ตัวทีนะครับ แล้วข้อควรระวังนะครับเวลาใส่สปริงคลัตช์แต่งนะครับผมไม่แนะนำนะครับสำหรับรถที่เป็นสปริงนะครับไม่คุยถึง 110i นะครับ รถที่มีสปริงนะครับพยายามถอดถ้วยคลัตช์ตรงนี้ออกมาแยกออกมาเลยนะครับถอดคลัตช์ คลัตช์ก้อนตัวหน้าออกนะครับหรือจานคลัตช์ตัวหน้าออกให้หมดแล้วก็ถอดตัวนี้ตามนะครับแล้วก็ใส่โดยการถอดมาตั้งแบบนี้แล้วก็ใส่นะครับผมไม่แนะนำให้ใส่กับรถนะครับ หลายคนเลยครับที่ใส่กับรถแล้วฝืดนะครับด้านใดด้านหนึ่งนะครับเพราะมันยังมีถ้วยคลัตช์ข้างหน้าบังอยู่ใช่ไหมครับ ทำให้เราคันด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็เกิดแตกนะครับและมันจะไม่เข้าร่องนะครับพยายามดูตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เข้าร่องนี่นะครับสมมติมันเข้าไม่เข้าร่องมันจะอยู่แบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะปีนกันอยู่เห็นไหมครับพยายาม ดับนะครับให้มันเข้าร่องนะครับเข้าร่องเข้ารอยทุกอันนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับไปเรื่อยๆเอาซ้ายขวาอย่าคันตัวใดตัวหนึ่งจนสุดนะครับพยายามคันให้ไปพร้อมๆกันนะครับ เนี่ยสมมติเนี่ยเห็นไหมครับมันต้องไปพร้อมๆกันอย่าให้มันเอียงนะครับไม่นั้นแตกแน่นอนนะครับ แล้วก็ขันไป นะครับขันไป พอไปชนตัวนี้เราก็เช็คดูอีกทีว่าเอ้ยนี่เห็นไหมครับมันไม่ตรงใช่ไหมครับ นี่ครับ น่ะมันไม่ตรงแล้วก็เอามือบิดหน่อยช่วยหน่อยนึงดูนะครับตัวไหนไม่ตรงก็ช่วยดันไปนะครับ แล้วก็ขันเข้าไป ขันเข้าไป ขันเข้าไปนะครับ นะขันเข้าไปนะครับ นี่แหละครับจะทำให้ดอกไม้คลัตช์ไม่แตกนะครับหรือคนหลายๆคนที่ไม่เข้าใจนะครับ จะใช้ตัวทีอะไรก็แล้วแต่นะครับพยายามขันให้ซ้ายขวาไปพร้อมๆกันหรือทะแยงมุมนะครับ ถ้ามันมีน็อต4ตัวหรือว่า ยังไงนะครับแต่ตัวนี้ของ125จะมีแค่3ตัวนะครับ ขันจนอยู่ นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาดู เห็นไหมครับมันจะเข้าที่เข้าทางกันหมดเลยเห็นไหมครับ และ วิธีการเช็คอีกทีเราก็ถอด ดึงตัวนี้ออกมาดึงเพื่ออะไรนะครับจะดูว่า แผ่นคลัตช์ที่เราเรียงอ่ะมันเข้าร่องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดึงดูกัน เห็นไหมครับ นี่นะครับมันจะเข้าร่อง และสนิทเลย บางคนที่บอกว่าคลัตช์ไม่จับคลัตช์ลื่นมั่งอะไรมั่งนะครับเวลาใส่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเราประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้ว สตาร์ทเครื่องเอียงรถไปด้านฝั่งคลัตช์นะครับให้น้ำมันเครื่องเลี้ยงเข้าในชุดคลัตช์ก่อนนะครับไม่นั้นคลัตช์เราเป็นคลัตช์ใหม่อะไรใหม่จริงแต่ เราไม่เลี้ยงอยู่ๆเราสตาร์ทเครื่องเสร็จเราก็ขี่เลยไม่ได้นะครับเพราะผ้าคลัตช์ยังไม่โดนน้ำมันนะครับให้โดนน้ำมันเอียงรถมาให้ผ้าคลัตช์โดนน้ำมันเรียบร้อยแล้วเราก็ยังถ้าเราไม่เป็นช่างนะครับ ถ้าไม่เป็นช่างหรือไม่มีความรู้เรื่องการตั้งคลัตช์นะอย่าตั้งนะครับถ้าตั้งผิดพลาดเมื่อไหร่นะครับคลัตช์ลื่นคลัตช์ไหม้ และต่อไปเราขี่ไปให้ช่างเขาตั้งคลัตช์มันก็ตั้งไม่ได้แล้วในเมื่อคลัตช์มันไหม้แล้วมันก็ลื่นแล้วนะครับอันนี้ข้อควรระวังนะครับและใครอยากได้ความรู้นะครับเรื่องการประกอบรถหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับให้คอมเมนต์ในช่อง YouTube อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ หลายๆคนนะครับที่สุดๆเลยนะผมว่านะครับ ทักข้อความส่วนตัวผมมาอะไรต่ออะไรนะครับผมไม่อ่านนะครับผมไม่อ่านนะครับผมจะด่าให้ด้วยเพราะว่าเข้าใจผมมั่งนะครับผมพูดทุกวิดีโอเลย เฉพาะให้ผมตอบลูกค้าที่เขาสั่งของนี่มันเยอะมากนะครับวันหนึ่งเห็นใจผมด้วยนะครับผมก็มาทำให้ฟรีๆนะผมไม่ได้คิดเงินนะครับ ผมบอกทุกอย่างไม่มีห่วงนะครับแต่ให้เกียรติกันด้วยนะครับแล้วก็ การติดตามช่อง YouTube ก็ตามนี้เลยครับ WN Racing นะครับถ้ามีวิดีโอของผมมีคนก๊อปไปก็ไม่ใช่ของผมแน่นอนนะครับแล้วก็เพจก็ WN Racing เหมือนกันนะครับถ้าจะสั่งของหรือสั่งอะไรนะครับส่วนวิธีการประกอบชุดคลัตช์ 125 นะครับใส่ 110i นะครับว่าเราต้องใช้อะไรบ้างและจะต้องแปลงอะไรบ้างนะครับ ไปดูวิดีโอย้อนหลังได้เลยนะครับผมรับประกันนะครับชุดคลัตช์ผมนะครับ เบอร์ของแท้อะไรแท้มาทำหมดทุกอย่างนะครับการย้ำการอะไรดีหมดทุกอย่างเลยครับเห็นไหมครับ นะครับนี่ไม่ได้ล้างเลยนะครับผมสดๆเลย นะครับ ล้างครีบไล่เบาให้เรียบร้อยนะครับไม่มีแตกไม่มีห่อนแน่นอนนะครับ โอเคครับก็ฝากกดติดตามกดฝาก Subscribe ด้วยนะครับผม ช่องไว้ด้วยนะครับ WN Racing นะครับก็ใครอยากได้ความรู้ ผมก็จะมา ทำวิดีโอให้แบบนี้นะครับเพราะว่ามีน้องๆหลายๆคนนะครับ บางคนมีคอมเมนต์นะครับผมใส่ไปแล้วแตกอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมก็จะมาทำให้ตามวิดีโอแบบนี้นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ